ปากร้ายหัวใจรักตอนที่สิบสอง จารุมนหอบเอาความหงุดหงิดกลับบ้านมาด้วย เพราะภาพของระรินที่พูดถึงรัฐด้วยรอยยิ้มหวานหยด ยังติดตาเธออยู่เลย และในขณะที่กำลังนั่งหน้าหงิกอยู่นั้น โทรศัพท์มือถือก็ส่งสัญญาณดังขึ้น เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็เห็นว่าเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเลยสักนิด แต่เธอก็ตัดสินใจกดรับสาย สวัสดีค่ะคุณจารุมนนิรมชลีนะคะ จารุมนงงไม่น้อยที่จู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์จากหลานสาวคนสวยของตระกูลชโยดมกุล ไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายไปได้เบอร์ของเธอมาจากไหน แล้วก็รู้สึกขุ่นใจนิดๆด้วยว่าทำไมช่วงนี้ถึงมีแต่ผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับรัฐเข้ามาวุ่นวายกับเธอซะจริง ดาราสาวใหญ่นั่นก็คนหนึ่งแล้ว นี่ยังจะรมชลีสาวไฮโซอีกคน อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะว่าชลีได้เบอร์คุณมาจากไหน ชลีได้มาจากคุณแม่ของคุณนะคะ อ๋อค่ะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรคะ จารุมนเอ่ยถามออกไปหลังจากได้รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นได้เบอร์เธอมาจากแม่ของเธอนี่เอง คือว่าคุณย่าของชลีนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เหรอคะ แล้วท่านเป็นอะไรมากไหมคะ จารุมนตกใจที่ได้ยินแบบนั้น เพราะจำได้ดีว่าตอนเจอกันในงานเลี้ยง ท่านยังดูแข็งแรงดี แต่ทำไมจู่ๆถึงเข้าโรงพยาบาลได้ เออ ก็ไม่มากหรอกค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านมีเรื่องอะไรอยากจะคุยกับคุณ ท่านก็เลยให้ชลีโทรมาเชิญคุณไปพบท่านที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าจะรบกวนคุณมากเกินไปหรือเปล่าคะ ต่อให้ใจแข็งแค่ไหนหรือว่างุนงงสงสัยเพียงใด หากคนไข้ร้องขออยากพบหน้า ถึงไม่รู้จักกันมาก่อน ก็คงจะใจดำไม่ลงแน่ๆ ดังนั้นจารุมนจึงรับปากว่าจะไปพบคุณชนิดาที่โรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ขอบคุณมากนะคะ ชลีจะได้เรียนให้คุณย่าทราบว่าตกลงคุณจะมาพบท่าน หลานสาวตระกูลชโยดมกุลเอ่ยด้วยน้ำเสียงดีใจก่อนจะขอตัวและวางสายไปก่อน หลังจากจบการสนทนากับลมชลี จารุมนก็มาสงสัยไม่เข้าใจว่าเหตุใดคุณหญิงของบ้านชโยดมกุลถึงต้องอยากพบเธอด้วย อืม ทำไมพักนี้มีแต่เรื่องแปลกๆ เธอทอดถอนหายใจออกมาเมื่อคิดว่าช่วงนี้ชีวิตของเธอมีแต่อะไรแปลกๆไม่หยุด ทั้งเรื่องของระริน และนี่ยังเป็นเรื่องของคุณย่าแฟนในรัฐอีกคนที่จู่ๆก็มาบอกว่าต้องการพบเธอ ตกลงมันเรื่องอะไรกันเนี่ย จารุมนถามตัวเอง แล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ สุดท้ายเลยสรุปว่าสงสัยไปก็เท่านั้น พรุ่งนี้เมื่อเธอไปพบท่านก็คงจะรู้เรื่องทั้งหมดเอง หลังเลิกเรียน จารุมนแวะไปซื้อดอกไม้และขับรถไปโรงพยาบาลเอกชน ที่รมชลีแจ้งให้เธอทราบเมื่อคืน เธอหิ้วกระเช้าดอกไม้เดินเข้าไปในตัวอาคาร และขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น ห้องที่คุณชนิดาพักฟื้นอยู่ เธอเดินไล่ดูหมายเลขห้องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องที่คุณชนิดานอนรักษาตัว จึงยกมือเคาะประตูสองสามครั้ง ก่อนจะบิดลูกบิดประตูเข้าห้องไป เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นว่าผู้สูงวัยกำลังเอนหลังอยู่บนเตียง ที่ปรับพนักให้สูงขึ้น เพื่อให้คนไข้ได้นั่งพักพิงได้ถนัด โดยมีพยาบาลพิเศษคอยดูอยู่ใกล้ๆ จารุมนเดินตรงไปวางกระเช้าที่โต๊ะ ซึ่งเต็มไปด้วยกระเช้าดอกไม้หลากหลายรูปแบบ คงจะเป็นของบรรดาคนในแวดวงสังคมเดียวกัน ที่มาเยี่ยมท่านก่อนหน้านี้ เมื่อจัดการวางดอกไม้เรียบร้อย สาวน้อยก็ยกมือขึ้นไหว้ สวัสดีค่ะ ไหว้พระเถอะหนู นางยกมือรับไหว้พร้อมกับเปิดรอยยิ้มกว้าง จารุมนรอบสังเกตดูก็ไม่เห็นว่าคุณชนิดาจะเหมือนคนเจ็บป่วยที่ตรงไหน เพราะดูหน้าตาท่าทางก็สดใสและสดชื่นอยู่ไม่น้อย และความสงสัยของเธอนั้นก็ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะมองออก นางชนิดาจึงเอ่ยข้อสงสัยให้เธอได้รู้ ก็แค่ตรวจร่างกายประจำปีนะจ๊ะหนูจ๊ะจ๋า แต่สามีฉันก็ทำเป็นเรื่องใหญ่ คนเลยเข้าใจผิดกันไปหมด คิดว่าฉันป่วยหนัก จบประโยคพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ในขณะที่อีกฝ่าย หัวเราะนั้นจารุมนรู้สึกกับว่า เหมือนเธอจะตาฝาดไป เพราะเธอคิดว่าถ้าทางหัวเราะแบบนี้ เหมือนใครสักคนที่เธอไม่ใคร่จะชอบหน้าเขานัก ก็ในรัฐ ตากล้องมาดกวนคนนั้นนั่นแหละ เออ ว่าแต่คุณชนิดาอยากพบจ้าจ๋าเรื่องอะไรเหรอคะ เธอตรงเข้าประเด็นทันที เพราะไม่ชอบเก็บความสงสัยเอาไว้นานนัก อืม ฉันว่าหนูจ้าจ๋าเรียกฉันว่าคุณย่าดีไหม มันดูสนิทสนมเป็นกันเองกว่าเรียกคุณชนิดาตั้งเยอะ อีกอย่างฉันเอ็นดูหนูมากๆ เหมือนกับเป็นหลานแท้ๆคนหนึ่ง เลยอยากได้ยินหนูเรียกฉันว่าย่ามากกว่านะจ๊ะ ผู้สูงวัยกล่าวอย่างนั้น และจารุมนก็ตอบตกลง ค่ะคุณย่า ดีจ้า นี่แหละ ฟังแล้วชื่นใจ เรื่องที่ฉันอยากจะขอร้องหนูน่ะ มีแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แต่ว่ารออีกสักนิดจะได้ไหม เดี๋ยวฉันจะบอกหนูเอง ว่าอยากจะให้หนูจ้าจ๋าช่วยเรื่องอะไร คุณพยาบาลคะ พาฉันเข้าห้องน้ำหน่อย นางเอ่ยกับเธอแล้วก็หันไปกล่าวกับพยาบาลพิเศษที่นั่งอยู่ไม่ห่างกัน จากนั้นขยับกายลงจากเตียง จารุมนรีบเข้ามาประคอง โดยมีพยาบาลมาช่วยอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนจะพาคุณชนิดาหายเข้าห้องน้ำไป เมื่อส่งท่านเข้าห้องน้ำโดยมีนางพยาบาลดูแล จารุมนจึงเดินออกมายืนที่ข้างเตียงคนไข้เหมือนเดิม ถึงตอนนี้เธอจะยังงงไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ผู้สูงวัยต้องการคืออะไรกันแน่ บอกให้เธอมาเยี่ยมและมีเรื่องจะคุยด้วย ก่อนจะบอกว่าอยากให้เธอเรียกท่านว่าคุณย่า มากกว่าเรียกคุณชนิดา และพอเอ่ยถามท่านก็บ่ายเบี่ยง เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่ ในขณะที่กำลังสงสัยอยู่นั้น จารุมนก็ได้ยินเสียงเปิดประตู ยังไม่ทันที่จะหันหลังไปมองว่าเป็นใคร เธอก็ได้ยินเสียงคุ้นหูดังขึ้นซะก่อน คุณย่าเป็นยังไงบ้างครับ พอได้ยินเสียงนี้เท่านั้นแหละ จารุมนหันหลังขวับทันที แล้วก็ตาโตด้วยความประหลาดใจ เพราะไม่คิดว่าจะได้มาเจอนายรัชที่นี่ อีกฝ่ายมาพร้อมกับกระเช้าผลไม้เยี่ยมไข้ และยังคงแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแบบเดิมของเขา ใช่ว่าจะเป็นจารุมนเท่านั้นที่ประหลาดใจ รัฐเองก็ประหลาดใจเหมือนกัน ที่ได้เห็นเธอมายืนอยู่ในห้องพักฟื้นของย่า เยคุณหนูจอมวางท่า รู้ได้ยังไงว่าย่าของเขาป่วย เธอถึงได้มาเยี่ยมท่านแบบนี้ ซ้ำยังทำมองหน้าเขาเหมือนเป็นตัวประหลาดอีก นั่น มาแล้ว สายตาแบบดูถูก นี่คงจะคิดละสิ ว่าเขากำลังทำคะแนนด้วยการมาเยี่ยมคุณย่าของคนรัก ถึงได้มองเขาด้วยสายตาหมั่นไส้แบบนั้น แถมยังมีอาการเบ้ปากตามมาด้วย เวลาเห็นเธอทำหน้าแบบนี้ทีไร เขาเลยอยากจะไปขยำแก้มให้หายหมั่นเคี้ยวจริงๆ ชายหนุ่มคิดเอาไว้ในใจ ส่วนจารุมนนั้นคิดเหมือนกับที่รัฐเดาไว้เปียบทีเดียว เธอกำลังนึกหมั่นไส้เขาที่โผล่มาเยี่ยมคุณชนิดา พร้อมของเยี่ยมไข้แบบนั้น คงนึกจะทำคะแนนละสิในรัฐชะหมั่นไส้ จารุมนมองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยอารมณ์หมั่นไส้ บวกขุ่นเคืองในใจยังบอกไม่ถูก นายมาที่นี่ทำไมนายรัฐ จารุมนเป็นฝ่ายเปิดฉากปะทะคารมก่อน ถึงจะโดนเขาโต้ตอบจนหมดรูปทุกครั้งที่เถียงกัน แต่เธอไม่เคยคิดจะหยุดโต้เถียงกับเขาสักครั้งที่ได้เจอหน้า ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ก็มาเยี่ยมไข้สิครับ หรือคุณเห็นว่าผมจะมาดูหนัง หน้าตาท่าทางคุณก็น่าฉลาดนะ ไม่น่าถามอะไรแบบฉลาดน้อยอย่างนี้เลย วาจายังคงร้ายกาจเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้จารุมนหน้าแดงด้วยความโกรธได้เหมือนเดิมเป๊ะ ก่อนที่สงครามจะปะทุไปมากกว่านั้น คนห้ามศึกก็ออกมาจากห้องน้ำพอดี เมื่อรัฐหันไปเห็นว่าย่าเดินออกมาจากห้องน้ำ โดยมีนางพยาบาลช่วยประคอง ชายหนุ่มก็ปราดเข้าไปช่วยประคองอีกคน เมื่อจัดการให้นางชนิดานั่งลงบนเตียงเรียบร้อย ชายหนุ่มก็ค่อยหันมามองหน้าแขกอีกคนในห้อง ที่กำลังมองเขาอย่างไม่วางตา รบกวนคุณพยาบาลออกจากห้องสักครู่นะคะ ฉันมีเรื่องจะต้องคุยกับหลานๆ ผู้สูงวัยเอ่ยกับพยาบาล ฝ่ายพยาบาลสาวหน้าตาจิ้มลิ้ม ก็พยักหน้ารับก่อนจะเดินออกจากห้องไป ไง เจ้าตัวดี ถ้าย่าไม่เข้าโรงพยาบาล ไม่คิดจะมาเยี่ยมสินะ นางกล่าวพร้อมกับมองสบตาหลานชาย โดยไม่สนใจเลยว่าหลานชายตัวดีจะทำขยิบตาส่งสัญญาณไม่ให้นางเอ่ยอะไรไปมากกว่านี้ แต่คนเป็นย่าทำเป็นไม่เห็นซะอย่างนั้น ได้ข่าวว่าเปิดสตูดิโอใหม่ ไม่เห็นจะส่งบัตรเชิญมาให้ย่ากับปู่แล้วก็พ่อสักใบ ไปติดเชื้อใจดำมาจากใคร ย่าจำได้ว่าไม่เคยเลี้ยงหลาน ให้เป็นคนใจดำแบบนี้นะ นางยังคงกล่าวตำหนิหลานชายต่อไป และตอนนี้คนเป็นหลานก็เลิกพยายามที่จะส่งสัญญาณแล้ว เพราะรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์อะไร และคนที่เขาไม่ต้องการให้รับรู้เรื่องราวประวัติของเขา ตอนนี้กำลังทำหน้าเหวอ ฝ่ายจารุมนนั้นรู้สึกเหมือนหูอื้อตาลาย เมื่อได้ฟังคำพูดของคุณชนิดา จากคำพูดทั้งหมดที่ผู้สูงวัยเอ่ยออกมา ตีความได้ความหมายเดียวเลยว่า รัฐไม่ได้คิดเป็นหนูตกถังข้าวสาร มาจีบหลานคนรวย หากแต่เขานี่แหละที่เป็นหลานชายของตระกูลนี้เองเลย แล้วที่ผ่านมาทั้งหมด ที่เธอเคยวางมาดทำเป็นรู้ความลับของเขา ต่อว่าเขาแล้วก็เยาะเย้ยสารพัด เรื่องที่เขาคิดหมายปองจ้องเด็ดดอกฟ้า คิดจีบหลานเศรษฐี สรุปว่าเธอคิดไปเองทั้งหมดใช่ไหม ซ้ำยังคิดได้ห่างไกลจากความจริงมาก ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียว ตายแล้วจ๊ะจ๋า ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยหน้าแตกขนาดนี้มาก่อนเลย ปล่อยไก่ไปหมดเล้าแล้วเนี่ย ยิ่งคิดจารุมนก็ยิ่งอายแทบแทรกแผ่นดินหนี โดยเฉพาะเมื่อเธอเหลือบสายตาไปปะทะเข้ากับดวงตายาวรีสีน้ำตาลของนายรัฐ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาคงจะนึกขำเธออยู่ในใจเป็นแน่ ที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง แต่กลับจับแพะมาชนแกะ คิดนั่นเติมนี่ลงไป จนกลายเป็นเรื่องหน้าแตกครั้งใหญ่ อยากจะร้องไห้อ่ะ เออ คุณย่า คุณย่าคิดจะทำอะไรครับ ชายหนุ่มกระซิบถามคนเป็นย่า ในขณะที่สาวน้อยมาดนางพญากำลังอยู่ในห้วงวิกฤตเสียความมั่นใจไปชั่วขณะ จนไม่ทันได้มองเขา ย่ากำลังจะหาคนเหมาะสมที่จะมาปราบแก นางเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม อะไรนะครับย่า ชายหนุ่มถามด้วยความคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าย่าจะเล่นมุกแม่สื่อให้เขากับเยคุณหนูจอมวางท่าคนนี้ ทำไม มันผิดมากนักหรือไง ฉันก็มีสิทธิ์จะห่วงหลานเรื่องคู่ครอง หญิงชรากระซิบกลับไป ก่อนจะหันมาส่งยิ้มหวานให้จารุมนที่ยังอยู่ในอาการอึ้งเหมือนเดิม หนูจ๊ะจ๋า คงรู้จักกับเจ้ารัฐ หลานของฉันแล้วใช่ไหม เห็นว่าทำงานร่วมกันบ่อยๆ เจ้านี่ออกจะปากร้ายอยู่ ยังไงหนูอย่าถือสานะลูกนะ เออ ค่ะ คำสั้นๆ จากปากของจารุมน เพราะตอนนี้ดูเหมือนเธอยังไม่หายช็อกกับความจริงที่ได้รับรู้ ส่วนรัฐเมื่อเห็นว่าย่ากำลังจะเริ่มแผนการ ชายหนุ่มก็คิดจะชิ่งหลบไปซะก่อน เพราะยังไม่อยากรับมือ กับความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาไม่คิดมาก่อนว่าย่าจะเล่นแผน หลอกให้เขามาเจอกับจารุมนที่นี่ แถมยังเปิดเผยความลับ เรื่องที่เขาปิดบังมาตลอด ว่าเป็นหลานชายของตระกูลชโยดมกุล แล้วเปิดเผยความลับกับใครไม่เปิด ย่ากลับมาเปิดเผยให้คุณหนูจอมวางท่าคนนี้ได้รู้ นี่แหละ เป็นเรื่องที่เขากังวลนัก มีหวังว่าต่อไปนี้ชีวิตของเขาคงได้วุ่นวายแน่ๆ เพราะคุณหนูนั่นเป่าประกาศอยู่เปล่าๆว่าจะหาความลับของเขาออกมาแฉให้ได้อาย เฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมั่ง ยังไงตอนนี้ชิ่งไปก่อนแล้วกัน เมื่อคิดอย่างนั้นชายหนุ่มก็โน้มกายเข้าไปกอดย่าของตัวเองแน่นๆ พร้อมกับหอมแก้มไปหนึ่งที ก่อนจะรีบกล่าวลาเพื่อตัดช่องน้อยเอาตัวรอด ดูท่าทางคุณย่าสบายดีนะครับ ผมมีงานต้องรีบกลับไปทำซะด้วย เอาเป็นว่าวันนี้ผมกลับก่อน แล้วพรุ่งนี้ผมจะมาเยี่ยมใหม่ ไปนะครับย่า พูดจบรัฐก็ยืดตัวตรงแล้วรีบเดินเร็วๆ ผ่านจารุมนไปที่ประตูทันที แล้วก็เปิดประตูออกไปชนิดที่ย่ายังเรียกไม่ทัน เจ้าหลานตัวแสบ นางชนิดาเอ่ยตามหลังหลานชายที่ชิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็หันมามองหน้าสาวน้อยที่ตอนนี้ค่อยๆปรับอารมณ์ของตัวเองได้แล้ว นี่ละจ้าหนูจ้าจ๋า เรื่องที่ฉันอยากจะขอร้องหนู เออ คือ คือจ้าจ๋าไม่เข้าใจอะค่ะว่าเขาเออ ในรัฐอะค่ะ เขาเป็นหลานคุณย่าจริงๆหรอคะ จารุมนพูดตะกุกตะกักเลยทีเดียว เพราะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวที่ได้ยินและได้เห็นมากนัก จากลายเซ็นที่เธอเห็นในหนังสือรวมภาพนั้น รัฐใช้นามสกุลว่าใจสะอ้าน แล้วทำไมคุณชนิดาถึงบอกว่าเขาเป็นหลาน มันมีบางเรื่องบางอย่าง เกี่ยวกับบ้านชโยดมกุล ที่ฉันบอกรายละเอียดให้หนูรู้ตอนนี้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ฉันอยากจะขอร้องให้หนูช่วย ก็คืออยากให้หนูช่วยดูแลในรัฐเขาหน่อย อะไรนะคะ ดูแลเขานะเหรอคะ จารุมนอึ้งเป็นรอบที่สอง จะให้ไปดูแลคู่อริแสนร้ายกาจคนนั้น เจอหน้าก็แทบจะฆ่ากันตายไปข้างหนึ่ง แล้วนี่คุณย่าชนิดาจะให้เธอไปดูแลในนั่น ไม่มีทางเป็นไปได้ เมื่อเห็นหน้าตาอึ้งๆของสาวน้อยแล้วคุณชนิดาก็พอจะมองออก ฉันรู้จ้ามันเป็นเรื่องที่หนูลำบากใจ แต่หนูก็เห็นว่ารอบๆตัวเจ้ารัฐ มีแต่พวกนางแบบที่สวยแต่รูปจูบไม่หอม ฉันไม่อยากได้สาวๆพวกนั้นมาเป็นหลานสะใภ้นะจ๊ะ หนูจ๊ะจ๋า พอได้ยินอีกฝ่ายกล่าวมาเช่นนั้น ภาพความทรงจำก็ปรากฏขึ้นมาเป็นฉากๆ เป็นต้นว่าตอนที่ในรัฐถูกล้อมรอบด้วยบรรดานางแบบที่เขาร่วมงานด้วย ภาพตอนที่เขาพูดคุยยิ้มแล้วก็หัวเราะกับสาวๆเหล่านั้น แน่นอนว่าอาการยิ้มและหัวเราะแบบนั้นไม่เคยเกิดขึ้น เวลาอยู่กับเธอ และล่าสุดก็ภาพการพูดคุยอย่างสนิทสนม ระหว่างเขากับดาราสาวใหญ่คนนั้น คือแต่แต่หนูไม่เข้าใจอะค่ะว่า เธอพูดยังไม่ทันจบ คุณชนิดาก็เอ่ยขึ้นมาก่อน หนูอาจจะไม่ชอบหน้าเจ้ารัฐเท่าไหร่ แต่นึกว่าเห็นกับคนแก่อย่างฉันเถอะนะ คนเป็นปู่เป็นย่าก็หวังอยากให้ลูกหลานได้คู่ครองที่ดี จะว่าไปแล้วความจริง ถ้าเป็นไปได้ ฉันละอยากได้หนูมาเป็นหลานสะใภ้ซะด้วยซ้ำ ฮะ อะไรนะคะ จารุมนอึ้งไปกับคำว่าหลานสะใภ้ เธอกับในรัฐเนี่ยนะ ไม่มีทางเด็ดขาด เธอคิดปฏิเสธในใจ ใช่จ้ะ ถ้าเลือกได้ฉันอยากได้ผู้หญิงน่ารักน่ารัก แบบหนูนี่แหละมาเป็นหลานสะใภ้ แต่หนูคงจะเกลียดหน้าเจ้ารัฐมากละสินะ ท้ายประโยคของท่านเสียงนั้นอ่อนลง หน้าตาดูเหมือนคนหมดหวัง จารุมนเห็นอย่างนั้นจึงรีบเอ่ยขึ้น เปล่านะคะ จ๊ะจ๋าไม่ได้เกลียดเขาค่ะ เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ดีสิ ฉันจะได้ฝากหนูดูแลควบคุมความประพฤติเจ้ารัฐซะเลย ยิ่งเปิดสตูดิโอแบบนี้ ยิ่งมีแต่สาวๆมารุมล้อมมากกว่าเดิม บอกตรงๆผู้หญิงพวกนั้นไม่น่าไว้ใจสักคน ฉันก็เลยอยากให้หนูมาคอยควบคุมไม่ให้เจ้ารัฐไปหลงเสน่ห์สาวๆพวกนั้นนะ มันจะเป็นการรบกวนหนูมากเกินไปไหม จารุมนเห็นแววตาเป็นห่วงเป็นใยหลานชาย ชายชัดอยู่ในแววตาของหญิงชรา เธอจะปฏิเสธดีไหม ไปดูแลไม่ให้ในนั้นหลงเสน่ห์ใครนะหรอ เห็นมีแต่สาวๆมาหลงเสน่ห์เขาแล้วสิมิว่า จารุมนนึกแย้งคำพูดของนางชนิดาอยู่นิดๆ จะดีเหรอคะคุณย่า ดีสิจ๊ะ ฉันไม่เห็นว่าใครจะเหมาะสมไปกว่าหนูแล้วละ เห็นมีแค่หนูคนเดียวนี่แหละ ที่กล้าโต้แย้งกับนายรัฐเขาได้ โธ่คุณย่าค่ะ โต้เถียงกับเขาทีไรจ๊ะจ๋าก็แพ้ทุกทีนะคะ จารุมนได้แต่นึกในใจเมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย นะหนูจ๊ะจ๋า ถึงไม่ได้มาเป็นหลานสะใภ้ ขอแค่ให้หนูไปควบคุมเจ้ารัฐให้ฉันหน่อย ไม่ให้เตลิดไปกับสาวๆพวกนั้นก็พอแล้ว จารุมนมองลึกเข้าไปในดวงตาของนางชนิดา หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นย่าและมีความห่วงใยคนเป็นหลาน ขณะนั้นเอง ในสมองของเธอก็ปรากฏภาพใบหน้ายิ้มหวาน ของดาราสาวใหญ่ระรินรำพาขึ้นมาซะได้ ท่าทางที่ไรนั้นแสดงออกว่าสนใจในรัฐจนเกินเหตุ ซ้ำยังกล่าวตีกันกับเธออีกด้วยว่า อย่าได้นึกสนใจเขา เพราะไม่อยากทะเลาะกันเรื่องแย่งผู้ชาย แล้วคุณนรินทร์มีสิทธิ์อะไรมาห้ามเธอแบบนั้น แล้วยังหน้าตาเคลิ้มฝัน ตอนเล่าถึงเรื่องในรัฐเปิดสตูดิโอนั่นอีก หน้าขัดตาแล้วชวนโมโหที่สุด คนอย่างคุณหนูจ้าจ๋าเนี่ยนะ ต้องมาถูกป้าแก่อย่างระรินมาออกคำสั่งห่วงห้าม ฝันไปเถอะ ไม่มีวันซะหรอก เกิดเป็นคุณหนูจ้าจ๋ามา ยังไม่เคยมีใครออกคำสั่งห้ามได้เลย เมื่อคิดแบบนั้น อารมณ์อยากเอาชนะไม่อยากเสียเชิง บวกกับภาพความหลังที่ในรัฐเคยทำให้เธอเสียหน้าครั้งแล้ว ครั้งเล่า ทั้งจากงานวันแนะแนวอาชีพ ที่เรียกได้ว่าเสียหน้าครั้งมโหฬารที่สุด ต่อหน้ารุ่นพี่ทั้งคณะ ตอนนี้ยังเป็นเรื่องที่พูดกันไม่เลิก แล้วยังเรื่องล่าสุด ที่เธอหน้าแตกชนิดหมอไม่รับเย็บ และปล่อยไก่จนหมดเล้า ที่เขาเป็นหลานตระกูลชโยดมกุลนี่อีก เธอเหมารวมทั้งหมดว่านั่นเป็นความผิดของเขา แค่เหตุผลทั้งหมดนี่ เธอก็คิดว่าสมควรแล้ว ที่จะเอาคืนในนั่นด้วยการไปเป็นผู้ควบคุมเขา ตามที่คุณชนิดาขอร้อง เมื่อคิดทบทวนความหลังแล้ว จารุมนก็บีบมือนางชนิดาแน่น เป็นการบอกถึงการตัดสินใจของเธอ ค่ะคุณย่าจ๊ะจ๋ารับปากค่ะ รับรองว่าจ๊ะจ๋าจะไม่ยอมให้ไก่แก่แม่ปลาช่อนหน้าไหนมาเข้าใกล้นายรัชเด็ดขาด คุณย่าวางใจได้ค่ะ เธอเอ่ยด้วยวาจาและแววตาที่มุ่งมั่นเป็นอันมาก นางชนิดามองสบตามุ่งมั่นของสาวน้อยด้วยความรู้สึกพึงพอใจและพยายามเก็บรอยยิ้มดีใจเอาไว้ใต้ใบหน้าอย่างแนบเนียนที่สุด ความจริงหลังจากได้เห็นว่าหลานชายตัวดียืนพูดคุยกับจารุมนที่ล็อบบี้โรงแรมในวันนั้น ก็คิดแล้วว่าสาวน้อยคนนี้น่าจะเหมาะกับหลานชายของตนเองเป็นที่สุด เพราะดูท่าทางก็เข้ากันดี พอคิดอย่างนั้นก็เลยโทรไปหาวลีที่บ้านสวน เพื่อสอบถามถึงพฤติกรรมหลานชายเหมือนที่เคยทำเป็นประจำ เพื่อให้รู้แน่ชัดว่าอีกฝ่ายเคยพาผู้หญิงคนไหน ไปที่นั่นหรือไม่ เพราะค่อนข้างแน่ใจว่า หลานชายไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนไปที่นั่นอย่างเด็ดขาด หากเขายอมพาใครไปแล้วก็ แสดงว่าต้องเป็นคนที่พิเศษจริงๆ และก็ให้ประหลาดใจบวกกับดีใจ ที่ได้รู้ว่าผู้หญิงคนเดียวที่รัฐเคยพาไปบ้านสวนคือจารุมนนี่เอง ดังนั้นจากที่แค่คิด ก็เลยตัดสินใจจะลงมือทำจริงๆซะเลย เพื่อจะได้จารุมนมาเป็นหลานสะใภ้สมใจ ขอบใจหนูมากเลยนะ ที่ยอมช่วยคนแก่อย่างฉัน ต่อไปนี้ฉันถือว่าเจ้ารัฐเป็นสมบัติของหนูนะ หนูสามารถควบคุมเขาได้เต็มที่ หากเขามีปัญหามาก ก็บอกไปว่าคุณย่าอนุญาตแล้ว ห้ามขัดแย้งเด็ดขาด ค่ะ รับรองจ๊ะจ๋าจะไม่ทำให้คุณย่าผิดหวัง สาวน้อยจับมือเล็กที่เหี่ยวย่นตามวัย ของนางชนิดาแนบแน่นเหมือนเป็นสัญญาระหว่างหญิงต่างวัย แต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือการในรัฐออกจากบรรดาสาวๆทั้งหลายที่เข้ามารุมล้อมเขา ทั้งในตอนนี้และในอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้จุดมุ่งหมายในใจของจารุมนยังมีมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยก็คือ เธอคิดว่าครั้งนี้จะเป็นการเอาคืนในตากล้องปากร้ายให้สาสมกับที่เคยหน้าแตกและสูญเสียความมั่นใจ เพราะเขามานับครั้งไม่ถ้วน